พี่ไม่มีความอยากออกเพื่อไทยเลยนะ เพราะถึงแพ้เลือกตั้งถ้าพรรคเพื่อไทยยังยึดอุดมการณ์แบบเดิม พี่ก็ต้องอยู่กับเพื่อไทย ถ้าเรายังยึดมั่น เมื่อครั้งนี้เราพลาด ครั้งหน้าเราก็อาจจะกลับมาใหม่ก็ได้ แต่ว่าคำพูดที่เราพูดออกไปอ่ะเราพูดตลอดเวลาว่าเราไม่รวมกับสองลุง เราไม่เห็นด้วยกับการรัฐประหาร เราพูดมาตลอดสี่ปีค่ะ แล้วถึงวันหนึ่งสิ่งที่เราพูดทั้งหมดไม่ใช่ความจริง พี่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 ทำไม่ได้อ่ะมันจะบอกว่าพี่เนรคุณพรรคคงไม่ใช่ ทิ้งพรรคคงไม่ใช่ การที่พี่ถอยออกเป็นสิ่งที่ดีที่สุด คือตอนเนี้ยจะมองพี่เป็นส้มก็คงต้องแล้วแต่ จะมองพี่เป็นแดงก็ได้ จะมองพี่เป็นยังไงก็ช่าง แต่พี่ยืนหยัดอย่างเดิมนะ พี่ไปร่วมชุมนุมกับพี่น้องเสื้อแดงตั้งแต่ต้น พี่ไปในฐานะผู้ร่วมอุดมการณ์กันในคนในจังหวัดเชียงใหม่ คนเชียงใหม่แสดงเจตนารมณ์ว่าเราไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหาร ไม่เห็นด้วยกับกระบวนการยุติธรรมที่เราพูดกันเองว่าสองมาตรฐาน เพราะฉะนั้นพี่ว่าพี่อยู่จุดเดิมแต่ว่ามันอยู่ที่มุมมองที่กลับมามองพี่ต่างหากมันจะเป็นเหลืองเป็นส้มเป็นแดงอะไรพี่ตอนนี้พี่พี่ก็งง แต่ว่าพี่น้อมรับในคำวิจารณ์ให้พี่เป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่คนจะมองแล้วกัน
ท่านต้องยอมรับความจริงก่อนว่าท่านเป็นผู้นำที่ไร้ความสามารถ
ล้มเหลว ไร้ประสิทธิภาพ
ท่านต้องยุบสภาหรือลาออก
ลาออก
ลาออก ท่านออกไปเถอะค่ะ
เพื่อให้ประเทศพ้นวิกฤตในครั้งนี้
ตลอดเวลาที่เป็นฝ่ายค้านที่พูดในสภาเรื่องผลพวงของรัฐประหาร ผลพวงของการไม่ให้วิจารณ์การทำประชามติปิดปากผู้เห็นต่างหมด ถ้าสมมติพี่ไปยอมรับเท่ากับว่าเป็นการสนับสนุนทั้งหมดเลยนะ ว่าพี่พูดไม่จริงในสภา ถ้าพี่อยู่อยู่เป็นสมาชิกพรรคเพื่อไทยแล้วพี่ยังวิจารณ์มันก็เหมือนกับว่าพี่ไม่เคารพพรรคไม่เคารพการตัดสินใจของพรรคพี่ว่าอันนั้นก็เป็นความไม่ถูกต้องของพี่ในฐานะสมาชิกพรรคถ้าพี่ถอยออกมา เป็นพี่น้องประชาชนที่ให้ความเห็นพี่คิดว่าอันนี้จะเป็นทางที่ดีที่สุด ถ้าพี่มาอยู่กับก้าวไกลเพื่อเอากระแสพี่มาสมัครวันที่พรรคก้าวไกลมีโอกาสถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำที่เขาจะถูกยุบเหตุผลคือวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมเป็นวันที่ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยแก้ไขมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เป็นการล้มล้างระบบระบอบการปกครองกฎหมาย หนึ่งศูนย์หนึ่ง เขาบอกเสมอว่ากฎหมายเราสามารถแก้ไขได้กฎหมายเกิดจากคนไม่ใช่เหรอ แล้วคนแก้ไขไม่ได้แล้วแปลว่าอะไรพี่สมัครเพราะพี่แสดงความไม่เห็นด้วย ในการที่ศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยออกมาอย่างนี้
กรรมการบริหารพรรคก้าวไกลได้มีมติเป็นเอกฉันท์เห็นชอบให้นายพันอาจผ่านการคัดเลือกให้เป็นผู้สมัครนายกอบจ.เชียงใหม่
ถามว่าพี่ผิดหวังไหมพี่ตอบได้พี่ผิดหวังเหมือนพี่ไปสอบอะสอบตกพี่ก็ต้องผิดหวังแล้วให้พี่ทำยังไงเหรอแล้วมาบอกก้าวไกลเขาเทเท เทยังไงเหรอ ก็เมื่อพี่ไม่ ไม่ผ่านกระบวนการก็คือไม่ผ่านกระบวนการ พี่ก็เริ่มมาทำงานของพี่อาจจะหนักหน่อย สมมุติว่าพี่ไม่ได้จุดนี้ พี่ก็ไปอยู่จุดอื่นได้อีก มันไม่จำเป็นในอยู่ที่ตำแหน่งนี้ตำแหน่งเดียวนะ พี่ยังมองว่าถ้าเกิดว่าพี่มีโอกาส พี่จะพยายามทำให้ดีที่สุดในการเปลี่ยนแปลงของจังหวัดเชียงใหม่ให้ได้ แล้วถ้าเราไม่ได้หรือว่าได้ยังไง พี่ว่าการเดินจากนี้ไปอ่ะ มันก็ค่อยๆตอบตัวเองว่าเราทำงานได้จริงไหม ให้กับพี่น้องประชาชนได้จริงไหม พี่ยอมรับจริงๆนะ การกระจายอำนาจเนี่ยตอนเนี้ยรัฐบาลล้มเหลว ท้องถิ่นอบต.ก็ถูกควบคุมด้วยจังหวัด ถูกควบคุมด้วยกระทรวง ถูกควบคุมด้วยส่วนกลางทุกอย่าง จนบางครั้งมันทำให้การเกี่ยงกันในการทำงานระหว่างอบจ.กับจังหวัดว่าเป็นหน้าที่ใคร ใครเดือดร้อนอะประชาชนทั้งนั้น แล้วเราเรียกว่ากระจายอำนาจได้ยังไงคะ และเมืองเชียงใหม่เราบอกว่ามีรายได้จากการท่องเที่ยว เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่เรื่องระบบขนส่งมวลชนนี่แย่มาก ไม่มีเลยในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเราจะให้บอกว่าท้องถิ่นเป็นคนจัดการมันเป็นไปไม่ได้ งบประมาณมันมาก เพราะฉะนั้นน่ะมันก็ต้องอยู่ที่ส่วนกลาง ในการที่จะทำ network ของระบบขนส่งมวลชนให้ทั่วถึง เชียงใหม่นี่เหมือนตายผ่อนส่งนะ ทุกปีอ่ะเราต้องมาสูดฝุ่นพิษอย่างเงี้ย มีคนตายสาเหตุจากฝุ่นพิษมากขึ้นเรื่อยๆนะ แต่นายกประกาศว่า ถ้าเกิดประกาศเป็นภัยพิบัติ มันจะทำให้นักท่องเที่ยวตกใจ แต่ไม่มีคำว่าภัยพิบัติคุณทำไม่ได้เหรอ รัฐบาลส่วนกลางไม่มีงบกลางแม้แต่บาทเดียวเหรอ ให้ความรู้แล้วก็ระดมแจกหน้ากาก พี เอ็ม สองจุดห้า ไปทั้งจังหวัดเลยได้ไหม จังหวัดเชียงใหม่เรารู้ว่าเกิดจากการเผาป่า เราห้ามเขาอย่างเดียวเราช่วยอะไรเขาไหม ไม่ได้ช่วยเขาเลย และอาสาสมัครอะงบประมาณคุณมีให้เขาไหม จังหวัดช่วยได้ไหม อบจ.สนับสนุนงบประมาณเขาได้ไหม สนับเครื่องไม้เครื่องมือเขาได้ไหม การแก้ไขปัญหาต้องเดินด้วยประชาชน ทุกอย่างเลยเหรอ ทั้งงบประมาณ ทั้งอาสาสมัคร อย่างพี่ก็ไม่เห็นด้วยนะคะ ในการที่มีเจ้าหน้าที่ทำความรุนแรงให้กับประชาชนจนเกิดเสียชีวิตเนี่ย โดยเฉพาะพี่น้องเสื้อแดง สิทธิเสรีภาพความเห็นของการไม่เห็นด้วย เขาต้องถูกฆ่าเหรอ เพราะฉะนั้นเนี่ยบันไดขั้นแรกของการที่เราจะพาประเทศเดินออกจากหลุมดำนี้ได้อะมันต้องนิรโทษกรรมให้กับประชาชนที่มีความคิดเห็นต่างทางการเมือง มนุษย์เหมือนกันคิดเหมือนกันไม่ได้ แต่ต้องยอมรับในความคิดเห็นต่างของความเป็นเพื่อนมนุษย์ด้วยกันได้ พรรคการเมืองไม่มีพรรคไหนเลวร้ายหมด หรือไม่มีพรรคไหนดีหมด แต่อุดมการณ์ของพรรคการเมือง นโยบายที่เราบอกไว้กับพี่น้องประชาชน อันนี้คือสิ่งสำคัญ ที่มันคือสัญญาประชาคมที่ให้กับประชาชนไว้ หลักการเรากินไม่ได้ แต่เสียหลักการเรากินอะไรได้อะเสียหลักการที่กินคือความไร้ศรัทธาของพี่น้องประชาชนที่เรากินเข้าไปนะฮะ พี่ว่าการที่เรามองตัวเองแล้วสามารถเคารพในความเป็นตัวตนของเราได้ที่พี่ว่าสำคัญนะ